เดี๋ยวผมจะเว้าเรื่องนี้ก่อนเด้อ ข้อเสียของการแล่นคือ หนึ่งเลย ถ้าใส่รองเท้าแล่น มันจะกัด หนังมันจะถลอก คันหนักที่สุดคือมันจะเป็นแผล สอง แล่นตอนฝนตกบ่ได้ ฟ้าจะผ่า สาม คือหยังวะ แล่นแล้วร่างกายจะอักเสบจั่งซี้แหม แต่ว่าข้อเสียของการแล่นคือว่า แล่นนี่มันจะแบบว่า มันจะเจ็บหยังวะ มันจะเจ็บซี่ข้างหรือว่าเจ็บไอ้ลิ้นปี่วะ ผมจำบ่ได้ ผมลืมแล้ว แล้วผมจะเว้าเรื่องนี้นะครับ วันนี้ผมจะเว้าเรื่อง ถ้าคนผูกคอตายต้องฟังคลิปนี้นะครับ ถ้าไผคิดว่าจะผูกคอตายเนี่ย บอกไว้ก่อนเด้อว่ามันเป็นเวรกรรม อย่าไปหาผูกคอตายเลยครับ สู้ๆ ไว้ผมให้กำลังใจเป็นเคียงข้างก็ได้ เอ้า สู้ๆ เด้อ ถ้าไผแบบว่าชีวิตแบบแย่ อยากจะผูกคอตาย อย่าไปคิด ทางออกมันมีอยู่ ผมก็บ่ฮู้ดอกว่าทางออกของมันคือจั่งใด เวลาแบบว่าชีวิตที่แบบแย่ๆ จั่งซี้ ทางออกของมัน มันต้องเป็นจั่งใด ทางออกของมันคือต้องเฮ็ดจั่งใด ผมบ่ฮู้ครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าคนที่อยากจะผูกคอตายน่ะ มันต้องหาทางออกจั่งใด ผมก็บ่ฮู้นะ ผมแนะนำ อย่าไปฆ่าตัวตายเด็ดขาดเลยครับ มันบาปนะครับ การฆ่าตัวตายเป็นการกตัญญู ฮู้บ่ เมื่อกี้สมองคิดว่าเฮ็ดคลิปแล้วคลิปมันจะตัด ผมมีหยังจะบอกเด้อครับเด้อว่า ถ้าคนอื่นนี่ฮู้บ่ คนเฮาเกิดมานี่บ่คือกันเด้ครับ คนเฮาเกิดมา บางคนก็เกิดมารวย บางคนก็เกิดมาจน ส่วนมากคนเฮาจะจนนะครับ คนอีสานก็จะแบบจนๆ อยู่ ผมก็จนคือกันล่ะครับ อันนี้ผมบ่ได้อคติกับคนอีสานนะครับ ผมแค่แบบว่าผมก็จนคือกัน ผมเป็นคนอีสานเนาะ ผู้อื่นนี่ ถ้าจะฆ่าตัวตายแบบว่าผู้สาวบ่มัก หรือแบบแย่ ผู้อื่นนี่ ถ้าฆ่าตัวตายไป แล้วต่อไป แล้วชีวิตมันก็จะจบ แต่ว่าบ่จบ แต่ว่าไอ้ชีวิตวิญญาณน่ะมันจะบ่จบ มันจะไปตกนรก ผู้อื่นนี่เขาบอกเขาสะดวก เขาสบาย บางคนนี่เขาสบายเพราะว่าเขาฮู้จักไอ้พัฒนาเจ้าของ บ่แม่น ฮู้จักไอ้เฮ็ดธุรกิจเป็นของเจ้าของ มีบริษัทเป็นของเจ้าของ บางคนนี่เขามีบริษัทเป็นของเจ้าของ มีบริษัทรถเป็นของเจ้าของนะ แต่ว่าแต่ก่อนเขาก็จนน่ะ เขาก็บ่รวยจั่งซี้นะ แต่ว่ามันจะมีบางคนล่ะ ลำบากก่อนแล้วก็จั่งสบาย สเต็ปมันจะเป็นแบบนี้นะ บางคนนี่ก็รวย มีความสุข แต่ว่าในช่วงตอนปลายน่ะ ในช่วงตอนปลายตอนแต่ก่อนน่ะ เขาก็จนเด้ ช่องยูทูบผมบ่มีคนเบิ่งก็ซ่างแม่งมันครับ ผมบ่สนครับ ต้องคิดให้ดีเด้อ อย่าฆ่าตัวตาย มันต้องมีทางออกอะครับ ผมสู้ๆ เด้อ ผมจะให้กำลังใจเด้อ คนที่อยากผูกคอตาย อย่าไปผูกคอตายเด็ดขาดเด้อ ผมจะให้กำลังใจ อย่าไปผูกคอตายเด็ดขาด มันเป็นหยังที่สิ่งบ่ดีนะ มันก็เป็นการกตัญญูต่อพ่อแม่ กว่าคนเฮาเพื่อจะใหญ่มาได้นี่ บอกเลยว่ามันลำบาก ฮู้บ่ คนเฮานี่อายุมันขึ้น ปีหนึ่งมันขึ้น คนเฮานี่อายุมันขึ้นน่ะ ปีหนึ่งมันขึ้นเทื่อหนึ่งเด้ มันขึ้นทุกปีเด้ อายุคนเฮา คนเฮา โอ้ย กูจะเลี้ยงมาใหญ่ได้ก็โดนครับพี่น้อง เอาจั่งซี้นะ โชคดี คุณโชคดีนะ ที่เห็นคลิปนี้ จะบอกให้ โชคดีนะที่เห็นคลิปนี้ แต่ว่าคนอื่นนี่ เขาสวย มีเงินหลายๆ ถ้าอยากแบบว่ามีเงินหลายๆ ก็ต้องสรรหาหยังที่มันแบบว่า แบบเฮ็ดให้มันแบบมีเงินหลายๆ ถ้าคุณเก่ง ถ้าคุณอยากเป็นแบบว่า อยากมีบริษัทรถเป็นของเจ้าของ หรืออยากมีบริษัทมอไซค์เป็นของเจ้าของ คุณก็ต้องแบบว่าไปเรียนรู้ ไปเจาะลึก ไปเรียนรู้กับมัน คุณต้องคิดตั้งแต่คุณเข้าโรงเรียนแต่ ป.3 หรือบ่ก็ตอน 5 ขวบประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้นะว่าถึงจะเฮ็ดจั่งใดถึงอยากรวยนะครับพี่น้อง ชีวิตนี่อย่าไปคิดฆ่าตัวตายเด้อครับเด้อ เพราะว่าคนเฮานี่มันต้องเดินต่อไปเด้ สู้ๆ เด้อครับ ต้องเดินต่อไปครับ อย่าคิดฆ่าตัวตายเด้อครับพี่น้อง ทุกอย่างต้องมีทางออก บางคนเนี่ยเคยติดหนี้ 10 ล้าน เขายังบ่ฆ่าตัวตายเลย ฮู้บ่ จะบอกให้ มื้อนี้ผมก็เลี้ยงวัวเด้อครับพี่น้องเด้อ เลี้ยงวัว อย่าไปคิดฆ่าตัวตายนะครับ เด็ดขาดเด้อครับพี่น้อง แต่ก่อนผมก็เคยคิดฆ่าตัวตายอยู่นะ ผู้อื่นนี่เขาสบาย เอ้า อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคนแบบว่าฮักผู้สาวแฮง ฮักคือผม
คนมันเคย
ฮักผู้สาวแฮงแม่นบ่
บัดถืองานเจ้าของย้านเบิด
ถ้าฮักผู้สาวแฮงนี่
เสียกูเถอะนะ
ถ้าฮักผู้สาวแฮง มันอีกผู้หนึ่งเขาบ่มักแม่นบ่ ก็ครับ มักผู้สาวแฮงนี่มันจะเกิดความทุกข์ในใจนะ มักหลายก็ทุกข์ เพราะว่าเขาบ่มักเฮา ผมก็เคย มื้อวานผมก็รู้สึกทรมานเลย ผมคิดฮอดผู้สาวคนนั้น บางมื้อผมก็รู้สึกทรมานนะ ที่ผมคิดฮอดผู้สาวคนนั้นนะ ผมรู้แล้วว่าเป็นหยังผมคือคิดฮอดผู้สาว บางมื้อผมคือคิดฮอดผู้สาวแบบทรมาน เพราะว่าคนฮักเขา ก็คนที่แบบว่าอยากฆ่าตัวตาย เพราะว่าคิดฮอดผู้สาวเขาแฮง ก็อย่าไปคิดฆ่าตัวตายเด้อครับพี่น้องเด้อ ผมให้กำลังใจคนที่แบบว่าคิดฮอดผู้สาวแฮง ผมก็เคยเป็นคือกันเด้อพี่น้อง ที่แบบว่าผมคิดฮอดผู้สาวแฮง ผมเคยเป็นคือกัน ผมเคยเป็นคือกัน แต่ก่อน ผมคิดฮอดเขาแฮง ผมคิดฮอดเขานี่ แต่ว่าแฮ่งบ่เคยมีหยังกันครับ ผมคิดฮอดผู้สาวคนนั้น แต่ว่าผมบ่เคยมีหยังกัน บ่เคยฮักกันมาก่อน แต่ว่าผมนี่คิดฮอดแฮงแบบบอกเลยว่าผมทรมานครับพี่น้อง ผมจะให้กำลังใจที่คนแบบว่าที่คิดฮอดผู้สาวแฮง แต่ว่าแฮ่งบ่เคยฮักกันมาก่อน ผมจะให้กำลังใจคนที่แบบว่าฮักผู้สาวแฮง แต่ว่าบ่เคยฮักกันมาก่อน บ่เคยรักมักกันมาก่อนนะครับพี่น้อง เอาแค่นี้แหละ